ข้างในก็จะมีเป็นองค์เจ้าแม่ทับทิม ซึ่งตรงบริเวณสาทรเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกันสามศาลด้วยกัน จะมีศาลตรงบริเวณวัดสุทธิ ศาลตรงนี้แล้วก็ ใต้สะพานตรงนู้นอีกหนึ่งศาลเป็นสามศาล คนจีนนี่แผ่นดินใหญ่นี่เวลาเขา ล่องเรือมาค้าขาย เขาก็จะเจอคลื่นภัยคลื่นน้ำพายุใช่ไหมเวลาล่องเรือนะ เรือก็เป็นเรือต่อด้วยไม้เลยทั้งลำทีเนี้ยเขาก็กลัวเรื่องคลื่นภัยเขาก็เลยต้องมีการเชิญเจ้าแม่ทับทิม ไว้บนเรือด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล กันคลื่นภัยให้เรือราบรื่นไม่มีอุปสรรคทางทะเล พอเขามาตั้งรกรากเขาก็มีการสร้างศาลให้เวลาเริ่มมีฐานะก็คนจีนจะเป็นคนที่ไม่ลืมบ้านเกิดไม่ลืมบรรพบุรุษ อะไรที่ทำให้ตัวเองเติบโตมาก็จะมีการสร้างไว้บูชานี่อย่างเสานี่ลูกเขาเรียกเสามังกร ถ้า ทุกทุกศาลเจ้าเลยจะมีอย่างนี้ส่วนใหญ่เขาเรียกว่า ทีกงเต็งหรือว่าทีกงแชร์ก็คือเสาฟ้าดิน เวลาจะไหว้ต้องไหว้จุดนี้ก่อนเป็นจุดแรกเลยฟ้าดินหมายถึงเสาที่ค้ำระหว่าง โลกมนุษย์กับสวรรค์ตามความเชื่อของคนจีนนะนะ ก็ต้องไหว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่จะสื่อถึงเทพของเขาก็คือเง็กเซียนฮ่องเต้ ศาลนี้ก็มีความเก่าแก่มากลองเดินดูได้เลยครับสำรวจดูขออนุญาตพาเด็กเข้าไปชมนะครับ ครับ
อืม
ถอดรองเท้าหน่อยนะลูกให้เกียรติสถานที่นะ ถอดรองเท้าถอดรองเท้า ภายในก็ต้องก็จะมีเจ้าแม่หรือว่าเจ้าแม่พรหมเมศก็ตามความเชื่อเขาก็คือเป็นรูปสลักที่ทำมาจากไม้ สมัยก่อนที่จะขึ้นเรือก็จะไว้ในห้องที่เป็นห้องควบคุมหรือว่าใต้กง ถ้าคิดว่าห้องใต้กงคืออะไรคือสำเภาเราเห็นไหมลูกสำเภาวัดยานนาวามันจะมีห้องอยู่ด้านหลังเรือห้องนั้นเรียกว่าห้องใต้กงเป็นห้องที่ไว้บังคับเรือ อาจจะไว้ตรงนั้นเพื่อเป็นจุดสูงสุดด้วยแล้วก็เป็นที่ที่ เอาไว้กันพวกคลื่นภัยแล้วเขาเชื่อด้วยแล้วว่าเวลาคนจีนมาค้าขายออกจากแดนมังกรก็ อาจจะมีภูตผีตามมามีอะไรเงี้ยทำให้เขาเชื่อว่ากระแสลมกระแสน้ำนี่มีวิญญาณนะทำให้เรือล่มได้ก็เลยต้องมีการเชิญเจ้าแม่ทับทิม มาไว้ ลองเดินถ่ายดูอันนี้สถาปัตยกรรมแบบนี้นี่ค่อนข้างเก่าแต่ว่ามีการบูรณะ มีการบูรณะครับ แต่ก่อนอาจจะเก่ากว่านี้นิดหน่อย แต่ถ้าอยากจะดูแบบเก่าจริงๆต้องไปตรงฝั่งวัดสุทธิอันนั้นจะสวยมากเป็นไม้
อันนั้นชื่อศาลอะไรครับ
ศาลเจ้าแม่ทับทิม
เจ้าแม่ทับทิมเหมือนกัน
อ่าแต่ว่าศาลด้านหลังแล้วนี่ไม่รู้ตอนนี้เปิดหรือเปล่าน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ
เปิด
เปิดไหมไปดูไหม
ได้
ก็คือเป็นที่ที่อ่า เขามาค้าขายที่บางรักชนจีนกลุ่มแรกหนึ่งร้อยแปดคนมาค้าขายที่บางรักแต่ว่าพอค้าขายเสร็จก็ไปค้าขายต่อที่เวียดนามแต่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโจรสลัดก็เลยถูกจับประหารชีวิต
อืม
เขาก็เลยสร้างศาลนี้ไว้เพื่อเป็นการระลึกว่าเนี่ยพวกที่มาเสียสละมาค้าขายนี่ไปเป็นบริวารของเจ้าแม่ทับทิมแล้วนะเสียสละเพื่อการค้าขายเพื่อความเจริญก้าวหน้าครับผม คติความเชื่อของคนจีนครับเรื่องฮวงซุยด้านขวาของเวลาเวลาเราไปบ้านเนี่ยบ้านคนจีนนะนะ เข้าไปในบ้านแล้ว เขาจะเชื่อกันว่าถ้ามองเข้ามาด้านซ้ายคือพยัคฆ์ ด้านขวาคือมังกรนั่นเรามองเข้ามานะนี่คือคติฮวงฮวงฮวงซุยเลยครับก็คือฮวงจุ้ยหรือฮวงซุยฮวงจุ้ย
อ่า
ฮวงซุยคือเกี่ยวกับศพนะฮวงจุ้ยนี่ซ้ายพยัคฆ์ขวามังกรครับเรียกว่าเป็นพื้นที่ทองคำเลยจะสำหรับทำการค้าการอะไรนี่ก็เลยมีคติความเชื่อ มันจะมีอีกนะถ้าจำไม่ผิดซ้ายพยัคฆ์ขวามังกร
เขียน
แล้วก็กินเลนกับเต่าอีกสองทิศแต่จำไม่ได้ทิศไหน อ่า
ไอ้ ไอ้รถรางเลงเต็งเต็งเต็ง
อ่า
เพราะว่าศาล
เต็งอ่ะ
อืม
รู้เปล่า
เจ้าแม่ทับทิมมีสามที่ถูกไหมโยม
อ่า
อ่ามีวัดยานนาวามีตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นถูกไหม อ่าตรงนู้นด้วย
พูดถึงอ่ะพูดถึงวัดยานอ่ะผมอยู่สมัยวัดยานเป็นไม้ถามหลวงพ่อดำดิ
ศาลาศาลาเผาเหรอ
ศาลาเผาเป็นไม้
อืม
และ ไม่ไม่มีตึกสมัยก่อนเป็นไม้หมด
อันนี้นี่ไม่ใช่แค่รูปปั้นที่บอกเล่าเรื่องราวนะลุงก็แค่ตัวลุงนี่สามารถบอกเล่าเรื่องราวได้
ฟังนะ ถามถามหลวงพ่อดำว่าผมอยู่อยู่อยู่ที่เท่าไหร่
ดำเกิงชัยนักพากย์เสียงนะหลวงตาดำนะเดินเป๋ๆนะ
นั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวไปถามให้
นักเลงเก่านั่นนะ
เออ
เออ
นั่นแหละโยมรู้ด้วยแหม
อ่า
เออ
ใช่นักเลงเก่านะ
นักเลงเก่าเนี่ยไอ้ไอ้กอกกอกกอกลงแข็งเนี่ย
อ๋อ
เมื่อก่อนฉายหนังเล่
อ่าแล้วแกพากย์เสียงด้วยพากย์หนังด้วยปะ
โอ้
โรงหนังตรงนี้ชื่ออะไรนะเฉลิม
เฉลิมเวียงอ่ะ
เฉลิมเวียง
เออ
อ่าเจริญเวียงเฉลิมเวียงอะไรตรงนั้น
เออ เนี่ยถามหลวงพี่ดำก็รู้ดีหลวงตา
อืม
โยมชื่ออะไร
ดำผมชื่อวัดถามเลยเออ
วัดนะโอเค
โยมวัด
อ่า
อืม
แกเล่าให้ผมฟังว่า
เออ
สมัยตอนก่อนแกขาดีๆแกท้าเขาต่อยในข้อมะพร้าวไง
โอ้ยนักเลงเก่าเออ
แกนักเลงเพราะเราตอนนั้นเราเข้าข้างญี่ปุ่นไง
มาแล้วมาแล้วตำตำนานของโรงเรียนมาแล้วอธิบายหน่อย
อันนี้ก็เป็นตำนานของโรงเรียนเรานะครับเป็นอาจารย์
ตำไวๆดิ
อาจารย์สอนคณิตศาสตร์นะครับมัธยมปลายของพวกผมเองชื่อว่าอาจารย์ประสานนะครับเรียนบ้างเล่นบ้างก็จบนะครับ อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่นิสัยดีใจดีคนหนึ่ง
พูด พูดซะพูดซะจริงเลยอ่า
เลย